ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขและห้องเรียนสีขาวปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิเกา ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรังสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรังภายใต้การบริหารงาน โดยนางชวีวรรณมุกดา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริม การเรียนรู้ระดับอำเภอสิเกา มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน มีนักศึกษาจำนวน สามร้อยสี่ คน โดยยาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติที่รัฐบาลถือเป็นนโยบายต้องดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง เพราะปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดไปทุกพื้นที่ของประเทศ และทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม โดยพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์และพบส่วนใหญ่ในกลุ่มเยาวชน เช่นการติดสารเสพติดการดื่มสุราการพนันการทะเลาะวิวาท และสื่อลามกอนาจาร ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติอย่างหนึ่งสถานศึกษา จึงมีนโยบายให้ครูและบุคลากรในสังกัดดำเนินการให้ความรู้ที่เกี่ยวกับยาเสพติดแก่นักศึกษาเป็นประจำ สม่ำเสมอและต่อเนื่อง ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิเกา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาวทั้งหมด ห้า ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย มีแบบสรุปผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทั้ง ห้า ห้องเรียน มีการจัดทำแผนผังคณะทำงานห้องเรียนสีขาว มีการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนสีขาว จัดบอร์ดป้ายสัญลักษณ์ห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดสื่อลามกอนาจารปลอดการพนัน และปลอดการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาจัดทำป้ายประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นแผนกสีขาวดีเด่น มีการจัดทำโครงการประกวดห้องเรียนสีขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยนำนักศึกษาร่วมกิจกรรมจิตอาสาการแข่งขันกีฬาต้าน ยาเสพติดกิจกรรมชมรม ทู บี Number One กิจกรรมไวโซน สอง มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิเกา มีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ตามสรุปผลการลงทะเบียนประจำภาคเรียน มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักศึกษาประจำภาคเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอสิเกา และสาธารณสุขอำเภอสิเกา ด้านตรวจสุขภาพ ให้กับนักศึกษาสถานศึกษามีการจัดทำแบบบันทึกสุขภาพนักศึกษาประจำภาคเรียน มีการจำแนกกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มติดกลุ่มค้า มีการรายงานสำรวจการใช้สารเสพติดยาเสพติดปีละสองครั้ง โดยมีข้อมูลที่ปรากฏว่า ไม่มีผู้ติดสารเสพติด จึงเป็นสถานศึกษาสีขาว ที่ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นรูปธรรมสถานศึกษามีการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอสิเกา สถานีตำรวจภูธรอำเภอสิเกา โรงเรียนสิเกาประชาผดุงวิทย์ สาม มาตรการด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิเกาได้ดำเนินการตามนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งผลต่อหน่วยงานต้นสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานอื่นผู้บริหารนำนโยบายการป้องกัน และแก้ไขยาเสพติดไปสู่การปฏิบัติจัดทำแผนปฏิบัติครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และการมีส่วนร่วมของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งใน และนอกสถานศึกษามีแนวทางการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ และกลยุทธ์ สี่ ต้องสองไม่ มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายช่วยในการบำบัดรักษาและส่งต่อมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษามีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อดูแลรับฟังปัญหาของนักศึกษา และผู้มาใช้บริการ สี่ มาตรการการเฝ้าระวัง สถานศึกษา มีตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาทสถานศึกษา ดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดของสถานศึกษา และนักศึกษา โดยการนำนโยบายมาปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักศึกษาและประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขประจำสกรตำบลทั้งห้าตำบล ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีนโยบายและยุทธศาสตร์การบริหารจัดการปัญหายาเสพติด และอบายมุขที่เป็นรูปธรรมสนองนโยบายของรัฐบาล และเกิดประโยชน์สำหรับกลุ่มเป้าหมาย มีคณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินงานโครงการกิจกรรมเช่นโครงการร่วมรณรงค์ยาเสพติด โครงการพัฒนาผู้เรียนการทำโครงงานโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการบริหารจัดการขยะ โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิเกาได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้นวัตกรรมสิเกาโมเดลสู่วิถีสถานศึกษาสีขาว